สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับน้ำเต้าปูป่าในค่ายของ PG นะครับผม วันนี้ทุนหนักนะท่านผู้ชมกำไรจากเกมที่แล้ว เดี๋ยวกลับมาเล่นเกมที่ไม่มีฟิวเจอร์ซื้อท่านผู้ชมลองเล่นกันหน่อยไม่เล่นกันนานละ ว่ามันจะลั่นดีแบบเมื่อก่อนหรือเปล่า จริงๆไอเกมที่ไม่ค่อยมีฟิวเจอร์ซื้อเนี่ยแอดไม่ค่อยมาเล่นนะ เพราะไม่ชอบอ่ะมันต้องลุ้นที่รอบหมุนอย่างเดียวและรอบหมุนไม่รู้ว่าจะเข้าฟรีหรือเปล่า แค่นั้นเลยแอดเลยไม่มาเล่นเท่าไหร่นะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกันด้วยนะอยากเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยเด้อ เดี๋ยวจัดให้งามๆมาเพื่อน อันนี้ก็คือเปิดโหมด auto ไป 1,000 รอบหมุนเลยอะทุน 8,000 กับ bet 20 เราไม่ชอบเล่น 10% 10% ของทุนเนี่ยพอชอบเล่นแต่ท่านหนักไปของทุนอะครึ่งต่อครึ่งของทุนอะ แอดไม่กล้าเล่นเลยอะ มา เอาหน่อย ชึบ โอเคเพื่อน รูปแบบเค เกือบได้ช่อง2หมุนไปเลยแล้วกัน ยาวๆครับผม ได้ลุ้นแต่ยังไม่เข้าฟรีเลยนะมาหลายรอบแล้ว ประเด็นก็คือมาหลายรอบแล้วไงแล้วไม่จ่ายอ่ะ สักนิดสักหน่อยก็ไม่ให้คิดดูดิ ขี้งกไปถึงไหนอ่ะ ดูแบบแจ็คตอนนี้เกือบหมดไป50รอบหมดละ ยังไม่มีดอกแรงๆมาเลยนะ มาเพื่อน โอ้โหน้ำเต้าไม่มา คูณ2ได้ไปแค่นี้เองเหรอ มาแล้วคุณผู้ชม รูปแบบคิง โอเค ฮึบฮึบ ฮึบฮึบกันหน่อยดี แล้วแบบเอมันไม่มีลงเลย เองคิดว่าเกมนี้มันต้องจ่ายยังไงอ่ะหน้ามันต้องลงยังไงหน้ามันถึงจะจ่ายแพง ข้าก็ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ ซ้ำล้วนๆไม่เล่นนานแล้วลืม ซ้ำพออยากเล่นทุนเราหนาไงวันนี้เราเลยกล้ามาเนาะ กับเกมที่ไม่มีฟิวเจอร์ซื้อเนี่ย มันไปได้แต่คูณ2นะเนี่ยคูณ5มันไม่ไหลเลยอะ ถ้าไปที่คูณ5น่าว่าได้หลับคาฟรีเลยอะกำไรมาแบบฉ่ำๆมันเลยไหลยากหรือเปล่า ประมาณนั้นเนาะ มาเพื่อน โอเค มา ฮึบ เงียบกริบ โอ้โห เงียบแบบนี้ต้องเพิ่มเบ็ดอะ การบินไทยอะไรอะไรก็มืดมนไปหมดฮะอะไรอะ มาเพื่อนเอาหน่อย อุ้ยเสียดายลงที่คูณ2ถ้าลงที่คูณ5คูณ6ได้เปรียบแน่ เนี่ยมันเล่นฟรีเกมหลายรอบแล้วเนี่ย แต่มันก็ขี้กักอะทำไมไม่เข้าสักทีไม่รู้เนี่ยถ้าเข้าสักทีมันจะดีขึ้นเลยอะ มาเพื่อน รูปแบบเค ไม่เข้าเลยเหรอ มา โอเคเพื่อนมา ลั่นๆไป เบ็ด50ก็ได้ ได้อยู่ ฮึบ ไม่มีอะไรที่จะลงเลยเหรอ มาหน่อยท่านผู้ชมมาหน่อย ปึ๊บ โอ้โห เออเคเต็มแม็กแต่น้อย การจ่ายมันยังน้อยอยู่ ฟรีเกมมันไม่ลงเลยเฮ้ย เมื่อไหร่ฟรีเกมมันจะลงเนี่ย ดูทรงแบบนี้น่าจะยาวอ่ะ อยู่ยาว ยาวแน่นอน ถ้าไม่จ่ายแบบนี้นี่มันยาวแน่นอน โอ้โห เล่นมาตั้งนานน้ำเต้าปูปลาไม่จริงใจ ไม่จริงใจเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ลงอีกอ่ะ ทำไมมันถึงไม่ลงอ่ะ ลงมาหน่อยสิ เธอขี้งกจังอ่ะ เงียบกริบสนิท กินก็ยับ กำไรไม่มีเลย โอ้โห สีแดงอ่ะ ไอ้ปลามันควรได้ด้วยซ้ำอ่ะ มันยังไม่ได้เลยคิดดูดิ มาทะเลาะกับเน็ตอีกแล้วแอด บางทีก็เกินไปเพื่อน อุ๊ย หน้าแบบนี้เท่าไหร่เพื่อน 2,800 สวย โอ้โห ไม่มีตัวคูณ ถ้าอยู่ที่คูณ2นะ เออ ได้ comeback กลับมาก็ดี เฮ้ย สักนิด อีกนิดนึง โอเคเลย นึกว่าจะไม่จ่ายแต่กว่าจะจ่ายเนี่ยมันก็เจ็บตัวเลยอะ เกินไปนะ เกินไป เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม comeback ว่ะ มันน่าจะไม่จริงใจแล้วท่านผู้ชม เราเปลี่ยนเกมดีกว่าเนาะ อุ๊ย อุ๊ย เบ็ดร้อยดูดิ ปัดเศษ จะรอดหรือเปล่า ไก่2ช่อง ไม่ลง ถ้าลงเมื่อกี้ก็หวือหวา หวือหวาเลยอะ 2,800 เสียดายมาคูณ1ไม่งั้นก็ 4,000 นะท่านผู้ชมเมื่อกี้ โอเค 8,000